ส่งลูกสาวกลับที่พักพี่น้อง
เดี๋ยวขอ
ไปแล้วขอตัวแล้ว
พี่หมอนคือบ่เห็น ปล่อยคิดอะไรยังอ่ะ
อาบ้านฮักบ้านฮัก
หลี่มา เอาว่าที่เก่ามันจะไปหาหลาบ่
ก็ต้องไปร่วมกลุ่มเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่
งงสวัสดีแล้ว
พี่หมอนอีก
วันที่เก้า
เก่ามันมาส่งมาส่ง
วันที่เก้า
ต้องส่วนหมู่กัน
ขออนุญาตนะคะ พ่อ
หมอนอิงก็ทำลาลาแฟนคลับแล้ว
เดินทางกลับที่พักพรุ่งนี้
หมอนอิงเป็นไงหมอนอิง
พอกันอยู่ตลาดอะไรนะ
ตากฝนมาสองวันแล้วหมอนอิง
พี่หมอนอิงพรุ่งนี้ตลาดอะไรนะ
ลุยฝนมาสองวันแล้ว
กลับแล้วกลับแล้ว
ถ่ายภาพนิ่งหน่อยดิ
หมอนอิง
หมอนอิงถ่ายภาพหมอนอิงหันหน้ามาหน่อย
กลัว
ไม่ไม่มี มันไม่มีกล้องใหญ่เก็บไปแล้ว
เดี๋ยวรอนักร้องก่อนนะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง อ่าขอบคุณครับ
หมอนอิงมองกล้องนี้หน่อยกล้องใหญ่เก็บไปแล้วเอามือถือก็ได้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกรูปอีกรูปหนึ่งสองสามอ่าโอเคขอบคุณครับ
เดินทางกลับที่พัก
เอาน้องจะขึ้นรถแล้วนะครับอ่าแม่หวัดดีแล้วล่ะ
มาด้วย
<laughs>
มากับเขาด้วย
มากับเขาด้วย มาคนเดียววันนี้ มาคนเดียวเสียงดังไม่ได้ มาคนเดียวเสียงดังไม่ได้วันนี้
มืออื่นไปบ่
เดี๋ยวเราจะชนกระเป๋าไปลื้อกระเป๋าก่อนนะครับ